ต้นขลู่นั้นเป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็กที่จะขึ้นเป็นกอกอและสามารถแตกกิ่งก้านสาขาได้มากโดยมีความสูงของลำต้นประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง เมตรซึ่งลำต้นจะกลมบริเวณเปลือกของต้นเรียบสีน้ำตาลอมแดงหรือเขียวและตามกิ่งและลำต้นนั้นจะมีขนละเอียดขึ้นปกคลุมอยู่รอบๆส่วนใบนั้นเป็นใบเดี่ยวขนาดเล็กบางๆคล้ายกระดาษออกตรงข้ามกันมีกลิ่นค่อนข้างฉุนเป็นใบรูปทรงรีโคนใบสอบส่วนปลายแหลมและขอบใบจักเป็นซี่ฟันแหลมแหลมพร้อมกับมีขนขาวขึ้นปกคลุมรอบๆและมีดอกออกเป็นช่อฝอยๆสีขาวนวลนวล หรือขาวอมม่วงออกดอกตามง่ามใบหรือปลายยอดบริเวณกลีบดอกแบ่งเป็นวงนอกและวงในโดยกลีบดอกวงนอกจะสั้นกว่ากลีบดอกวงในและผลขลู่นั้นจะเป็นผลแห้งไม่แตกเป็นรูปทรงกระบอกเล็กๆสีขาวส่วนเมล็ดขลู่จะเป็นฝอยเล็กๆและจะปลิวไปตามลมเมื่อผลแก่ประโยชน์และสรรพคุณของขลู่ใบถือเป็นยาอายุวัฒนะช่วยแก้อาการริดสีดวงทวารแก้อาการไข้ช่วยขับเหงื่อขับปัสสาวะและขับนิ่วตลอดจนแก้กระษัยและช่วยสมานแผลทั้งภายในและภายนอกร่างกายให้รสหอมฝาดเมาเค็มดอกช่วยแก้โรคนิ่วให้รสหอมฝาดเมาเค็มรากช่วยในการขับนิ่วและแก้กระษัยให้รสหอมฝาดเมาเค็มทั้งต้นช่วยแก้อาการริดสีดวงทวารแก้อาการมุตกิดระดูขาวอาการตกขาวรวมทั้งแก้ตานขโมยตลอดจนขับนิ่วในไตช่วยขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการให้รสหอมฝาดเมาเค็มเปลือกต้นช่วยแก้กระษัยรวมทั้งอาการริดสีดวงทวารสำหรับริดสีดวงทวารใช้วิธีการต่อมรมะริดสีดวงทวารหนักหรือริดสีดวงจมูก สำหรับริดสีดวงจมูกให้นำเปลือกต้นมาขูดเอาขนออกแล้วลอกเอาแต่เปลือกหั่นเป็นเส้นมวนสุกให้รสเมาชื่นหอม